ลองฟังนะ ทุกคนอยากเก่ง อยากฉลาด อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่รู้ไหมว่า ความฉลาดไม่ได้พาเราชนะเสมอไป เพราะต่อให้คุณฉลาดมากแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่ลุกมาทำทุกวัน มันก็เหมือนมีดเล่มคมที่วางทิ้งไว้จนขึ้นสนิม วินัยคือของจริง วินัยคือพลังที่ทำให้เราลุกขึ้น ตอนคนอื่นยังนอนอยู่ทำให้เราทำในวันที่ไม่อยากทำและมันคือสิ่งที่เปลี่ยนคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่คนอื่นพูดว่า โห มันเก่งว่ะจำไว้นะ คนฉลาดอาจเริ่มต้นได้เร็ว แต่คนมีวินัยจะไปได้ไกลกว่าเสมอ เพราะวินัยคือการลงมือทำซ้ำๆ แม้ในวันที่ไม่เห็นผลลัพธ์ เพราะวินัยคือการสู้กับเสียงในหัวที่บอกว่าพอแล้วมั้ง เพราะวินัยคือการชนะตัวเองทุกวัน อย่าหลงคิดว่าแรงบันดาลใจคือคำตอบ เพราะแรงบันดาลใจมันหายไปง่ายมาก แต่วินัยคือเครื่องยนต์ที่ทำงานแม้ไม่มีไฟ ถามตัวเองตอนนี้ คุณจะรอให้แรงบันดาลใจมา หรือคุณจะสร้างวินัยแล้วลุยต่อไป เพราะสุดท้ายชีวิตที่คุณอยากได้ไม่ได้เกิดจากความฉลาด แต่มันเกิดจากวินัยที่คุณสร้างทุกวัน รู้ไหม ความฝันมันไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่มันรอคนที่จริงจังพอจะเดินเข้าไปหา ไม่ใช่คนที่นั่งคิดแล้วก็รอวันพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้มันไม่เคยมาถึงสำหรับคนที่ผัดวันประกันพรุ่ง ถามตัวเองแรงๆเลยตอนนี้ คุณจะยอมให้ความขี้เกียจมันลากชีวิตคุณไปอีกกี่ปี คุณจะนั่งดูคนอื่นประสบความสำเร็จ แล้วบอกว่ามันโชคดีหรือมันฉลาดกว่าไปอีกนานแค่ไหน ความจริงคือมันไม่ได้โชคดี แต่มันโคตรมีวินัย มันลงมือทำทุกวัน แม้วันไหนที่ไม่อยากทำมันก็ยังทำและนั่นแหละมันถึงชนะ ถ้าคุณอยากเป็นคนแบบนั้น อย่ารอให้รู้สึกพร้อม เพราะความพร้อมไม่มีจริง ลุกขึ้นแล้วทำวันนี้เลย เพราะชีวิตคุณไม่ได้รอให้ใครมาชี้ทาง แต่มันรอคุณนี่แหละ จะเป็นคนที่พูดว่าอยาก หรือจะเป็นคนที่พูดว่าฉันทำแล้ว เลือกเลยเดี๋ยวนี้